เดเต็ดบอสสวัสดีครับ มาดูยูโร analysis ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้มีแค่ scenario เดียวนั่นก็คือตลาดน่าจะ balancing ซึ่งปรากฏว่าก็ play out ออกมาตามนั้นนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูให้ดี เราจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดนั้น balancing มาแล้วประมาณสัก หกถึงเจ็ด วันนะครับ ไปดูที่ชาร์ต สามสิบ นาทีกัน จะสังเกตเห็นว่าเรา balancing อยู่ใต้ area balancing breakdown นี้นะครับ มาทั้งหมดประมาณสัก หกเจ็ด วันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias ของยูโรคงต้องปรับนะครับมาเป็น neutral แต่ยังไงก็ตามนะครับ ภาพรวมภาพใหญ่เนี่ย intermediate bias ยังคงเป็น neutral bearish อยู่ ต้อง balancing อีกสักประมาณ สองสาม วัน ถ้ายัง balancing อยู่ intermediate bias จะต้องปรับนะครับมาเป็น neutral แต่ตอนนี้ยังเป็น neutral bearish อยู่ เพราะฉะนั้น short term bias เป็น neutral intermediate bias เป็น neutral bearish นั่นก็หมายความว่า responsive seller สามารถ active ได้ที่ resistance แต่ short term buyer ก็สามารถ active ได้เช่นเดียวกันที่ support โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ support level หนึ่งแปดสองห้าสอง ถึง initial support โอเค เพราะฉะนั้นครับ ไปดู scenario กันที่ chart volume profile ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ scenario แรก นั่นก็คือตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังติดอยู่ใต้ resistance zone หนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าแปดสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง initial resistance zone ก็ยังมีสิทธิสูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะยังคง balancing อยู่ในกรอบเดิมนี่แหละ หก วันนะครับ อาจจะ balancing ต่อเป็นวันที่ เจ็ด ส่วนราคานั้นจะลงไป break initial support ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับ volume real time นะครับ ว่ามีมากน้อยขนาดไหน นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ส่วน scenario ที่ สอง ถ้าหากว่ายูโรนั้นสามารถเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ resistance zone หนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าแปดสอง ได้ ก็จะมีสิทธิสูงที่จะกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ จากจุดนั้นเนี่ยยูโรสามารถขึ้นไปได้อย่างน้อยๆ ที่ เอช วี เอ็น หรือว่าที่ resistance zone หนึ่งเก้าสองสองหก ถึง หนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ด นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ